เกิดอุบัติเหตุอะไรขึ้นครับพี่น้องครับ อ๋อ รถไฟฟ้า อุ้ยลูกน้องนอนอยู่ด้วยนี่ สบายอย่า มาทำงานมาทำ สวัสดีครับทุกคนครับนิยม ชมทุ่งวันนี้เราจะ นี่ เอางานไป เจียเพชรครับทุกคนครับ ท่ามกลาง อากาศแดดๆร้อนๆตอนนี้เราอยู่ที่ สีลม เดี๋ยวเราก็จะเดินทางไปกัน โอ้ นี่ร้อนๆเลยครับทุกคนครับนี่ นู่นอากาศ เดินทางเอาเพชรไปเดินทาง ท่ามกลางแดด เดี๋ยวเราจะข้ามสะพานตากสิน ไปฝั่งกันนู้นครับทุกคนครับ นี่ครับทุกคน ข้ามมาฝั่งธนบุรีเรียบร้อย เลี้ยวขวามันก็จะไปวงเวียนใหญ่ เราจะไปร้านเจียเพชรฝั่งซ้ายก่อน เราก็ได้เดินทางมาถึงที่เราจะเพชรมาเกียร์ครับนี่บริเวณบ้าน อากาศร้อนๆนี่โอ้ย นี่ข้างในครับ เราจะเข้าไปเกียร์เพชรข้างในนู่นที่เกียร์เพชรเรียบร้อย
อันนี้จะเล็กไม่ได้ใช้หรอกชุดนี้ ที่เหลือเนี่ยได้
อันนี้น่าจะเล็ก
ใช้อันนั้นได้ใช้อยู่จะได้ใช้ช่วง เล็กๆอันนี้ ชุดนั้น
ต้องเปลี่ยนจักรใหม่ ไม่คมแล้ว
ผมแล้วขาวหมดแล้วเจอแต่เม็ดใหญ่ๆ ตั้งใน2 วัน
โอ้ย
ไม่ไหว เอาใหม่แล้วลงของเม็ดใหญ่นี่มันต้องเปลี่ยนจากใหม่แล้วล่ะ มันไม่ไหว
ปวดหัวเลยครับ
ช้า
ช่างเกียร์เพชรปวดหัวเลย งานเรานี่
อันนี้ครับ
เกียร์เพชร
จริงๆถ้าเม็ดเล็กมันเจียได้อีกเยอะอยู่เนี่ย
นะ
เจอเม็ดใหญ่มันไปไม่ได้เลย
เจอเม็ดใหญ่เข้าไปนี่
เม็ดใหญ่มัน ใหม่ๆเลย
ปึ๊บปึ๊บ
มันจริงเจียได้อีกหลายวัน เดี๋ยวค่อยเอาลุกขึ้นใหม่
เปลี่ยนตัวเจียร์ใหม่แล้วครับ
เดี๋ยวนี้เพชรใส่ใหม่
นี่ ตัวนี้คือตัว จับเพชรครับนี่ จับเพชรเล็กๆเพื่อไปเกียร์ตรงนี้ เพชรจะเป็นสิ่งที่แข็งมากนะครับตัดกระจกได้นี่ แต่ก็สู้ฝีมือมนุษย์ไม่ได้ นี่แกะ หัวจักรใหม่เลย
เม็ดมันใหญ่ต้องเจียของจัดมาใหม่ ช้า
นี่ต้องเปลี่ยนตัว เกียร์ใหม่เพราะเพชรมันเม็ดใหญ่ขึ้น ช่างเกียร์เขาเรียกซอยอะไรนะตรงนี้
เนี่ย ซอยตากสิน9
ตากสิน9ซอยตากสิน9อุ้ยลุงน้องนอนอยู่ด้วยนี่ สบายอย่า มาทำงานมาทำงาน นี่เหนื่อยทั้งช่างเจียร์เลยครับนี่เรื่องใหม่แล้วครับทีนี้ หมุนติ้วติ้วติ้วแล้ว
ต้องขัดหนักอะ
นี่
ขัดก็ไม่เข้าเลย
ไปขัดมาใหม่ใช่ไหม
ไม่ขัดก็ไม่คม
นี่
เป็นเขม่า
เดินเครื่องใหม่ครับนี่ นี่ เจียละในเพชรนี่ครับ
เจ้านายอยู่ในอิตาลีแล้วเหรอ
นี้เสร็จภารกิจเราก็จะได้เดินทางกลับ ไปสีลมต่อ ไปเลยพี่วัดไปแล้ว
เจอครับ
เดี๋ยวมาใหม่ อากาศแดดๆนี่ โอ้ย แล้วเดือนไหนย้ายไปย้ายออกอ่ะ
ยังไม่รู้เนี่ยเจ้าของบ้านเขายังไม่เก็บของให้สักที
<laughs>
เจ้าของบ้านด้วยกันนี่แหละ
เหรอ
รอมาเก็บของให้เนี่ย ได้ที่จะย้ายไปเนี่ยมันไม่เก็บก็อยู่นี่ต่อไปก่อน
แล้วหลังนี้ล่ะ
นะ
เนี่ย
ใช่หลังก็ ทุบทิ้งของมันเขาก็ทุบทิ้งหมดแหละ
แต่เขาย้ายออกแล้วใช่ไหม
ย้าย
หรือยังอยู่อยู่
อยู่ ที่เมียนี่แหละ
เหรอโอ้นี่ตึกครับ
ไปอยู่ด้วยกันนี่แหละ
นี่บ้านหลังนี้เขาก็จะทุบแล้วครับนี่ ทุบเพื่อทำ ตึกอาคารใหม่ ก็จะ ต้องย้ายออกครับทุกคนนี่ เพราะตรงนี้มันตึกใหญ่มันขึ้นหมดแล้วนู่น เจ้าของบ้านเขาจะเอาคืนแล้ว ต้องย้ายออกเขาขายทุบ ทำตึกคอนโด เพราะมันใกล้ทาง รถไฟ ไปทีนี้เราก็จะได้เดินทางกลับ ไปทีนี้ครับทุกคนครับ เดินทางกลับ ข้ามไปฝั่งกันโน้นสีลมนะครับ ซอยก็จะอยู่ติด ทางขึ้นสะพานตากสินทางนี่รถไฟฟ้า เราก็จะกลับเข้าสีลมเหมือนเดิม เดินทางข้ามไปฝั่งสีลม ตอนบ่ายๆอย่างนี้รถจะไม่ติดเท่าไหร่ครับทุกคนครับ อ๋อ รถไฟฟ้า สะพานตากสินหรือสะพานสาทรไปฝั่งกันโน้นครับทุกคนครับ นี่ ซ้ายมือนี่ก็จะเป็นไอคอนสยาม ฝั่งกันโน้นก็แชงกรีล่ากับโอเรนเต็ล เกิดอะไรขึ้นทำไมรถติดขามาไม่เห็นติด ขากลับทำไมมีรถติด เกิดอุบัติเหตุอะไรขึ้นครับพี่น้องครับ น้ำเจ้าพระยาฝั่งอันนี้ ไป รถติดเฉยเลยบ่ายสอง ไปแล้ว แยกสุรศักดิ์ เข้ามาถนนสีลมแล้วทุกคนครับ สีลม30เราเลี้ยวเข้าตึกเราเลยดีกว่า เรียบร้อย อาคารมานพันธ์ถึงที่หมายเรียบร้อย แล้วเราก็เดินเข้าตึก ร้อนมาก โอ้ย ร้อนมาก ไปทีนี้รอลิฟต์ ลิฟต์ลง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  ลิฟต์โบราณ เปิดประตูเอาทุกคนครับนี่ ครับไป ชั้น3 1 2 3เดินทาง เอาไม่ไปไปแล้วโอ้ย ลิฟต์ทันสมัยนะครับนี่ สมัยสงครามโลกครั้งที่2ถึงยังถึงยังถึงยัง ปิ้งเรียบร้อยฟับฟับฟับปึ๊บ ไปทีนี้ ถึงที่หมายบริษัทเรียบร้อย พอไปทำงานต่อทุกคนครับ ร้อน ร้อนมาก ขอเย็นหน่อย ถึงที่หมายอย่างปลอดภัย เอานั่งทำอะไร เฮ้ย